ดูมา วันนี้มัน ปลาบางแสนกันนะครับโอ้ดู นาน่าเขาตกกัน โอ้คันใหญ่ ครับ ทางนั้น ได้ไหมครับผม
ยังเลยค่ะ
โอ้เพิ่งมา ว่าจะลองดูว่ามีปลากินไหม โอ้ ได้เยอะไหมครับผม
<laughs> ได้อยู่ค่ะ
ครับเราขอดูหน่อยครับผม
ค่ะ
มาจะเอาเบ็ดลงมาตก อ๋อปลานี่นะปลาอะไรนะเจ๊ข้าวเม่า ใช่ ได้เยอะอยู่นะ เดี๋ยวเราจะลองน้าเขาตกปลาใหญ่ครับ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ น้ำใสอยู่นะ ไปเตรียมอุปกรณ์เลยเรา อันนี้ลืมเอาสายรัดอกมานี่ได้ไป 3-4 แต้มแล้วนะครับผม อันนี้ปลาอะไรบ้าง ปลาดำๆ มาสายรัดอกมา เดี๋ยวมาตั้งกล้องวางไว้ตรงนี้นะครับ มาแล้ว ปลาอะไรเกม
ปลาทูน้อย
ไหนโอ้ ได้แล้วปลาทู ไว้ตามมานี่ใส่สวยอยู่นะ
ปลาทูหรือปลานี่พี่ ซีกุลไม่ใช่ไม่ใช่ซีกุล
ปลาสีขนมั้ง
ซีกุลขี้มันเหลืองนี่พี่
สีขน นี่เราแต่เราได้ตัวแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมาตั้งกล้องตรงนี้ดีกว่า จะล่มหน่อย โอเค มองเห็นอยู่นะเกม พายเรือคายักเล่นเดียว
ได้เยอะไหมพี่
เพิ่งมา ตก
น้ำมันลงตอนเนี้ย
มาแล้วเกม
เดี๋ยวลูกพี่เดี๋ยวลูก
มาแล้วมาแล้ว ขอโชว์กล้องหน่อย
ฮะ
ขอโชว์กล้องหน่อยมาแล้วครับ ตัวใหญ่
อ๋อมาบังพี่เขา
อ๋อ
เรียกว่าสายรัดอกมา มาแล้วครับ ปลาอะไรนะเกม
คุณหรือเปล่า
น่าจะสีขน
คุณแล้วมาถูก
ใช้เหยื่อจิกไง
เจโซเอาสองมาตรงนี้เลย
มาแล้ว
แต่มันอะไรอุ้ย นึกว่าไม่อยู่แล้ว นึกว่าไอ้นี่แล้วหลุดแล้ว
มาอีกแล้วเกม หมดได้เหยื่อ ก็เหลืออยู่นะ อยู่ไกลอ่ะเกม
ไม่รู้พี่ลองดู
ออกไปข้างนอก รู้มาแล้ว ปูด้วยปูด้วยเอามา โชว์กล้องหน่อยโชว์นี่ได้ปลา เกมได้ปู
เดี๋ยวว่าหนักจังวะ
อะไร
พี่ระวังมันกัดนะ
ปูด้วยได้ปูด้วย ปูอะไรวะเนี่ยเอ๊ะ ปูอะไรวะเกม อุ้ยครับ ตัวเดียวกัน
อะไรกินวะ พี่ตกลงผมนี่ พี่จับลงผมนี่
ตรงไหน
อะไรกินไม่รู้
ตรงไหนตรงร่องนี่เหรอ
แรงอยู่แรงอยู่ ใส่แรงเลย กินนะ
กินอยู่
ตัวยังแรงน่ะ
หายแล้ว ตัวเล็ก
ไม่ใช่นะ
นิดเดียว
ไม่ใช่นะ
เหรอ
ผมยังตึกหายตึกหายเลย
น่าจะปู
ทำปูมันไม่ตึกหรอก
มาอีกแล้วมองมาเห็นตัวปลาได้ไง
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย มาอีกแล้ว
อันนี้ผมไม่ใช่เหยื่อหมดไปไม่มีเหยื่อแล้ว ก็เป็นกระเป๋าเลย
ตั้ง มาแล้ว สอง
ปลาทูพี่ปลาทู
มาแล้ว พี่น้อง ปลาทูครับปลาทู
สาม
มาแล้วครับนี่ปลาทูก็มาแล้วเนี่ย
พี่แกเอาตะกอนถือพื้นเลยเหรอ
ตัว
ไฟมาก
สองตัว มาแล้วปลาทู มาแล้วเก็บสองเลยเหรอ มาแล้วสองตัวมาแล้ว มาอีกแล้วตัวนึง ตัวเล็กก็สนุกดีนะครับ วันนี้ งดเดินคลองวันนี้มา ตกปลาที่บางแสนนะครับผม มาอีกแล้วตัวหนึ่ง ตกแบบนี้ก็สนุกไปอีกแบบ
ได้แล้ว
ดู FC เยอะเลยวันนี้ลุง FC ลองตกปลาดูครับ
ใช่ได้แล้วตัวหนึ่งลุงไอเนี่ย
ใช่
แกะฟังให้ดูหน่อย
อ้ำได้เปล่าอ้ำ
เป็นไงเป็นไง
ไม่ได้เลยไอ้ที่เป็นมึงอย่ามั่วดิ
โอ้หัวมันดิ
เอาหย่อนลงถึงพื้นยัง เอาสายดิกด สายอย่าให้คันเบ็ดหลุดกดนะ
เอา
เออ
แกะฟังให้ดูหน่อย
จับดีๆคันเบ็ด
ระวังนะระวังพันนะเอา
อุ้ยลุงเมื่อกี้มันลงถึงพื้นเลย
กระตุกให้มันถึงพื้นเลย
น้ำตื้นนะ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนี้มันตกยากมันไม่เหมือนอันนั้นมันคนละอย่าง
หอยบี้
หย่อนลงให้มันถึงพื้นหน่อย
คือพ่อยังไง
ถึงพื้นตึ๊กเออตะกั่วลงพื้น ปลามกินยัง
เอาลุงทำงานอะไรเหรอ
อุ้ยเป็นกิน
อะไรนะ
ลุงทำงานอะไรเหรอ
หัวอ้ำเหยียบหมดเลย
ทำแอร์
อุ้ยเยอะหมดแล้ว เดี๋ยวต้องแกะ
ช่างแอร์ช่างแอร์
เอาแล้วลงช่างแอร์ในตำนานนี่
แอร์ตำนานรู้จักป่ะ
ลุงมีเบรกแค่2 คันเหรอ
2,000
เอ้ยเดี๋ยวอย่าดึงดิโอ้มันพันแล้วเนี่ย
ไม่เอามา เดี๋ยว
เยี่ยม
ผ่านกุ้งให้ครับ
มันตกยากกว่านะ พันง่ายด้วย
อันไหนครับ
มาแล้ว
เอาได้แล้ว
เธอบีกูก็ได้แล้วบี เอากุ้งมาดิเดี๋ยว เดี๋ยวกุ้งมา
แบบลุงแล้วตอบ
เดี๋ยวดึงเดี๋ยวดึง เดี๋ยวดึง
ดูว่าลุงเขาสนุกนะดิ
ได้หมด
ไอ้ไปอีกไปเอา
เดี๋ยวลองทิ้งตรงนี้ดิ
ลง เอาอย่าง
ได้
เดี๋ยวตรงนี้
อ่ะตึงตึง
ดึงนี่เออนั่นทำไม มึงจะหมุนขึ้นทำไมอ่ะนั่นแหละ
มันตึงแหละ
ให้มัน หย่อนลงพื้น กดตึ๊บ
ปล่อยดิเออละ
เดี๋ยวตะกั่วลงพื้นตึ๊บหมุนขึ้น หมุนขึ้นมาสายมันยืด จับเลยจับคันวัดรอวัด ปลามันกินมันจะตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
มันจะไปดีเราแล้ว
ได้แล้ว2 ตัวอ้าว
เอาไม่ใช่ของลุงเขาดีกว่า
คนละคัน
นี่ขอส่งให้ดิ
คนละคัน
นี่ขอส่ง
แม่
โอ้คิดว่าของเรากินไม่ใช่นี่หว่า
ไป
เอาใหม่เอาใหม่แล้วเอาใหม่
เอ้ยเดี๋ยวเพิ่งหมุนดิ
ปล่อยให้มันลงพื้นก่อนลงพื้นเราค่อยๆหมุน กอขึ้นมาแล้วจับปลากินมันจะตึ๊บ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 แล้ว
เมื่อกี้มัน
มันสวนเลย
ไปเดี๋ยว เดี๋ยว
ไหนหมดแล้วเหยื่อหมดแล้ว
เอาหมดแล้วเกลี้ยงเลย
เห็นไหม
ลุงผมขอส่งดิ
หมุนขึ้นมาหมุนสายขึ้นมาหมุนรอบหมุนรอบจะไปดึงขึ้นมาหมุนขึ้นมาหมุนขึ้นมาแล้ว
ไอ้หมุนดิ เอาลุงครับลุงมาตกน้ำนะครับ
เพิ่งมาประมาณ
สุดยอด
ไม่ถึงชั่วโมง
ขอรอบนึงครับขอรอบ
มาใครจะให้
ไอ้ลุง
อุ้ย
ไปตัวนึงเกือบแล้วพี่เกือบฟ้าสามแล้ว
ได้
ไอบียังได้อ่ะ
โอ้ย ได้3ตัวเหรอ
เอาหมุนหมุนขึ้นมาดิได้แล้ว
มีแหด้วย
เดี๋ยวรุดเดี๋ยวรุด
เอาหลุดเลย
อ้าวลุง เอาขึ้นมาดิ
ไอ้บีไม่เอาขึ้นมา ก็หลุดทีเลยเว้ย
เดี๋ยวเรา
ไอ้พี่ลูกเลย
เราได้ปลาสามแล้วพี่เราได้ปลาสาม
ขอส่งมั้งดิ
เดี๋ยวตาเราบ้างมั้ยเดี๋ยวเรา ไม่มีฝีมือเลยคนนี้
ผมตกไม่เป็นอ่ะ
เดี๋ยวมันกินตึกเรา ยกคัน
มันกินดึกๆแล้วก็ยกเลยเหรอ
ยกคันแรงๆเลยกระดกคัน
กูตกคันนั้นไปเลยนะกูตกคันนี้ก่อนเดียว
แป๊บนึง ถึงพื้นยัง ถึงพื้นอ่ะ
วันนี้ผมมาช่วย
จับ
จับไปดิ
ปลากินมันจะเห็นไหมน่ะปลากินนั่นน่ะ ดู
ตกปลาได้เต็มเลย
อย่าพึ่ง
เดี๋ยวมึงเอาลงไปก่อนดิ
นี่จับดีๆ ใช่เหรอเออดีได้แล้วหลุดเล่นนี่ตัวนึง
เอาขึ้นอีกอ่ะ
หมุน
เอ้
หมุนดิหมุน
ยหมุนไม่ไป เอ้ยเดี๋ยวได้แล้วเว้ย
หมุนนะหมุนขึ้นมาหมุนขึ้นมา
ไปจูได้แล้ว
โอเคแค่นี้
มาเดี๋ยว
พอถึงแล้ว
ไปจูได้แล้ว
ลุงครับผมขอตกหน่อย
นี่ก็ผัดกันตกนะ
สลับแกะนี่
สลับกันตก
เป็นไงอะครับพวกคนมาหล่อเท่
อยู่ไปไกลๆเลย
พอได้หล่อเท่ นี่
จับย่ำ
สรุปผลงานนะครับผม ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ได้พอทอดอยู่นะครับผม
ฮะ ก็ของอ่ะทำไม ลุงครับแกะให้หน่อย
เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผม
ไอ้แป้นขอนี้หน่อย
คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ บรรยากาศ